สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง YouTube เรื่องแพะแพะเกษตรนะครับ เอ่อไม่ได้เจอกันหลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ พอดีสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตราคาแพะขุนณปัจจุบันนะครับ เดือนมีนาคมนะครับ ณปัจจุบันนี้เลยนะครับ แถว โซนที่ผม เอ่อพวกพ้องผมซื้อขายอยู่ตอนนี้นะครับ น้ำหนักแพะตัวผู้ขุนนะครับ ยี่สิบ กิโลลงมาตอนนี้รับซื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ส่วนราคา ยี่สิบ กิโลขึ้นไป ไม่ผัดฟันนะครับ ไม่ผัดฟันซื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ราคาณตอนนี้นะครับ ก็ต้องรอต่อไปเรื่อยๆนะครับ ว่าถ้าจะขึ้นสูงมากกว่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะเป็นไปได้ นะครับ ราคาค่อนข้างผันผวนอยู่นะครับ ก็ต้องรอตลาดนะครับ ที่เขาซื้อขายจริง นะครับ แต่ราคาที่ผมอัปเดตนี่คือราคาที่ซื้อขายจริงณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้ <coughs> ในโซนภาคกลางนะครับ ที่พ่อค้ารับซื้อนะครับ แต่ภาคอื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นะครับ ภาคกลางแล้วก็ เขตรอยต่อภาคอีสานนะครับ อาจจะซื้อราคานี้นะครับ เท่าที่ผมสอบถามพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าที่เขารับซื้ออยู่นะครับ ราคาแพะขุนตัวผู้ตอนนี้นะครับ ราคาก็ อยู่ราวๆนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ผมก็ถือว่ายังแพงอยู่นะครับ ใครมีแพะจำหน่าย ก็ จำหน่ายนะครับ ไปเลยนะครับ ใครมีแพะขุนเยอะๆ ก็จำหน่ายได้เลยนะครับ ตอนนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็ จังหวะแพะที่ มีแพะกันเยอะๆ แพะก็ไม่ค่อยแพงนะครับ มันก็แปลกเหมือนกัน ใครช่วงไหนที่แพะหายากแพะน้อยราคาก็จะแพง <laughs> มันก็จะไปประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube เรื่องแพะแพะเกษตรนะครับ เดี๋ยวจะนำความรู้ดีๆ ทักษะใหม่ๆนะครับ ในการเลี้ยงแพะ นะครับ เพื่อมาเป็นแนวทางเป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องเกษตรกร ที่ยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนของตัวเองนะครับ ให้มีแนวทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เลี้ยงแพะยังไงไม่ให้ขาดทุนนะครับ ให้มีแต่กำไร หรือขาดทุนน้อยที่สุดนะครับ ก็ผมจะมีแนวทางช่วยเหลือ ในทางช่อง YouTube ของผมนะครับ เพราะว่า เราเป็นพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันนะครับ ก็อยากให้มีกินมีใช้ นะครับ มีกินมีใช้ แล้วก็เป็นนายตัวเอง มีธุรกิจเล็กๆของตัวเองนะครับ ที่สามารถดูแลครอบครัวได้ นะครับ แล้วก็สามารถเติบโตพัฒนา ขึ้นไปอีก เรื่อยๆนะครับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านอยู่โซนภาคไหน ราคาเป็นยังไงก็สามารถ แนะนำมาได้นะครับ ทางช่อง YouTube ของผมเรื่องแพะแพะเกษตรนะครับ อัปเดตราคาให้ด้วยนะครับ ภาคไหนราคาเท่าไหร่นะครับ รับซื้อกันยังไงนะครับ ช่วยกระจายความรู้เพื่อเป็นวิทยาทานด้วยนะครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ทั่วประเทศไทยของเรานะครับ ยังไงแล้วก็วันนี้ก็สวัสดีครับ